สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างเชลซีคู่นี้ จะลงเตะกันในเวลา ห้าทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านร็อบโจน และก่อนเข้าบทวิเคราะห์ทางเราขอแนะนำไลน์บอท เอ ไอ วิเคราะห์บอลของเราหน่อยไลน์บอทของเราไม่มีโฆษณาเว็บพนันเด้งให้เพื่อนๆต้องรำคาญไลน์บอทของเราจะตอบเมื่อเพื่อนๆพิมพ์โค้ดที่เพื่อนๆสนใจเท่านั้น เช่นบอลเด็ดหนึ่งคู่ประจำวันฝากเพื่อนๆที่สนใจแอดเข้ามาเป็นเพื่อนกับเราได้ที่ แอท สี่สี่ศูนย์ จี เอ็น จี ซี เอ หรือสแกนได้ที่ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหน้าจอได้เลย กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ สิบสี่ ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สอง นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ สอง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ เก้า ประตูเสีย หก ประตู วันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของกุนซือรักษาการรุดฟานิสเตลอย เพิ่งจะเปิดรังไล่ยำเลสเตอร์ไป ห้า ประตูต่อ สอง ในศึกคาราบาวคัพเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนฟาดแข้งจะไม่มีชื่ออันโตนี เมสันเมาท์ คอปปี้เมนู แฮร์รี่แม็กไกวร์ เลนี่โยโร ลุคชอกับไทเรนมาลาเซียเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงค้างสต็อก ซึ่งอยู่ในระหว่างพักฟื้นยกเข่งคาดว่ารัสมุดฮอยลุนออกสตาร์ทยืนเป้าล่าสกอร์และใช้มาร์คัสแรดฟอร์ด บรูโน่ แฟร์นันเดส กับอเลฮานโดนกานาโชเป็นสามประสานกลางรุกคอยซัพพอร์ตอยู่ด้านหลังตามสู่ มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนเชลซีกันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ ห้า ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สอง นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ สอง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ แปด ประตูเสีย เจ็ด ประตู วันนี้เชลซีของกุนซือวินเซนโซ มาเรสกาเพิ่งจะบุกพ่ายให้กับนิวคาสเซิลมาสู่ประตูต่อ สอง ในศึกคาราบาวคัพช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะ จะไม่สามารถใช้บริการเจดอนซานโชกองกลางตัวยืมที่ลงพบต้นสังกัดแม่ไม่ได้เช่นเดียวกับโอมารีเคลลี่แมน ซึ่งดิ้งยาวอยู่เดิมนานแล้ว เท่านั้นคาดว่ามาเรสกาเตรียมจัดทัพให้นิโคลัส แจ็คสันออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตาข่าย และใช้โนนี่มาดูเอเก้ โคนพันเมอร์กับเปโดเนโตผนึกกำลังกันสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังตามระเบียบ สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีม โดยอันเดรโอนา นุสเซมัสราอุย มัตไทสเดลิก ลิซานโดมาตินเซน ดิโอโกดาโล มานูเอล อูกาเต้ คาเซมิโร มากัสแรดฟอร์ด บรูโน่ แฟร์นันเดส อเลฮานโดนกานาโช รัสมุดฮอยลุน เชลซีจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีมโดยโรเบิร์ต ซานเชส มาโลกุสโต อักเซริซา เลวีโคนวิล เรนาโตไวกา มอยเซสไซเซ เอนโซ เฟร์นันเดส โนนี่มาดูเอเก้ โคนพันเมอร์ เจดอนซานโช นิโคลัส แจ็กสัน ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า สิบ นัด โดย ห้า นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ชนะ สอง นัดเสมอ สอง นัดแพ้ หนึ่ง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบเอ็ด ประตูเสีย แปด ประตู สำหรับเกมล่าสุดที่แมนยูเปิดรังเอาชนะเลสเตอร์มา ห้า ประตูต่อ สอง นี่คือวันปล่อยผีชัดๆ ซึ่งพวกเขาตกอยู่ภายใต้มนต์สะกดยาวนานหลายปี ซึ่งรูปเกมในวันนี้พวกเขาเดินหน้าลุยตามสไตล์ที่ควรจะเป็นแม้จะมีเสีย สอง ประตูก็ตามแต่โอกาสยิงที่มีมากถึง ยี่สิบสาม ครั้งเข้ากรอบ เก้า ครั้งเปลี่ยนเป็นประตูได้ ห้า ประตูถือเป็นค่าเฉลี่ยที่ทำได้ไม่เลวแถมการครองงบอนก็ยังเหนือกว่าคู่แข่งอีก ด้วยเชื่อว่าการได้รุดฟานิสเตลอยคุมทัพชั่วคราว ก็น่าจะเป็นการปลุกขวัญรุ่นน้องในทีมได้เยอะพอสมควรส่วนทางกับทีมเยือนเชลซีที่ล่าสุดบุกพ่ายนิวคาสเซิลมาสู่ประตูต่อ สอง ในรายการเดียวกันแต่คุณภาพเกมรุกยังไม่ดีพอแม้ครองบอลปิดเกมได้มากกว่าแต่ก็ไปเสียในพื้นที่สุดท้าย และยิงเข้ากรอบแค่ สี่ จาก สิบเจ็ด ครั้งที่ทำได้บอกเลยว่าเจอกับคู่แข่งที่กำลังฮึกเหิมหนักแบบนี้อาจจบไม่สวยสำหรับสิงห์บลูก็เป็นได้ เปอร์เซ็นต์ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะชนะอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่เชลซีจะชนะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะเชลซีไปด้วยประตู สอง ประตูต่อหนึ่ง แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับจะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับหวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้น สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ